สวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดีจ้า ขณะนี้สาวญ้ออยู่ที่สำนักงานสหกรณ์การเกษตรเต่างอยนะจ๊ะ กำลังตัดต้นกกตีนเป็ดนะพี่น้อง โอ้โห โอ้โห ลงมาแล้ว ตัดกกตีนเป็ดพี่น้อง เพิ่นสิขยายทางเนาะ เป็นสี่เลน ตรงหน้าสหกรณ์นี่จะขยายถนนนะคะ เป็นสี่เลน ก็เลยต้องเอาต้น ต้นอีหยังนะ เขาฮ้องพญาเสือโคร่งบ่ ไม่รู้ ต้นตีนเป็ดนั่นล่ะ ภาษากลางเขา บ่รู้ เออ สัตบรรณ สัตบรรณอะไร <laughs> เพิ่นเอากกตีนเป็ดออกพี่น้อง สิขยายทางเนาะ เป็นสี่เลนนะจ๊ะ มาจากแยกบึงน้อย ขยายออกมาจนถึง ยังไม่ถึงหนองสลามอีกนิดนึงจ้ะ นี่จ้า โอ้ วิธีการตัดต้นไม้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ขออนุญาตผู้ใช้รถใช้ถนนนะจ๊ะ ใจเย็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ รถติดเป็นแถวๆ เลยพี่น้อง ช่วงนี้การจราจรจะติดขัดนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ผู้ใดสิผ่านใช้ถนนบริเวณหน้าสหกรณ์การเกษตรเต่างอยนะจ๊ะ ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาบ่ได้บ่
ค่อยไปค่อยมากันเด้อ นี่ เพิ่นกำลังจะขยายถนนกันจ้า สิมีการตัดต้นมงต้นไม้แน่นะพี่น้องนะ เพื่อความเจริญไปข้างหน้าพี่น้อง อ้าว เรือสิไปไส อันนี้เรือสิไปไส เรืออะไร โอ้โห สิไปแข่งอันซีเกมบ่
เออ
หรือน้ำท่วมที่ไหน หรือเรืออะไร เรือ ดอง บ่แม่นมาแล้วบ่ผู้ เปิดไฟเลี้ยวนะ บ่ได้เปิด
คืออะไร
บ่ได้เปิดไฟเลี้ยว
บ่ได้ไปรถกล้อง
น้องกล้องของเรา
ผู้บ่าวคือเจ้าก็บ่ถ่าย
ถ่ายเด้ ถ่ายให้จ้า
ถ่ายไว้ เออ แล้วจะไปตัดต่อเอา
ถ่ายละแม่ก็คนละซองเนาะ บ่ได้เกี่ยวกับข่อยเด้ล่ะ สู้ๆ จ้า เอา เราก็ฮอดแต่บ่ได้อันนั้นเนาะ อีดอกเนาะ ฮอดแต่บ่ได้ผูกเชือกผูกหยังใส่กระโตเนาะ
ยอดแล้ว
เราก็ โอ้ เราคืออันนั้นแท้
โอ้
ดูสิ ฮอดแต่บ่มีเซฟตี้อะไรเลยอ่ะ
มันมานาทีละจัก
บาท 30 บาท
โอ้ มันเป็นนาทีแบบนี้เหรอ บาทนึงมันนี่ก็จะเล่นแล้วนะ
แล้วเพิ่นก็จะเอาแมคโครเหรอเนาะ จก
เอา จกไงละบาดนี้เขา เอา เขาคือบ่ได้ดึงใส่ดอก
ไม่ ต้นกกน้อย เขาเอางาน้อยน่ะลงก่อน ให้เด็กเชือกอยู่ทางเทิงผม
ใช้เชือก
เด็กเชือกแดงๆ อยู่ทางเทิงผม
โอ้ยยานเลยเนาะ
อู้ เราฮอดแต่บ่ได้หยังมีหยังเลยนะคะ เซฟเราค่ะ ตกใจ เออ
เดี๋ยวเรื่องเดียวกัน
โอ้ ซื้อเหล้าเด้อ
โอ้ยเนาะ
ไปสักพันเนี่ยพันนะ
จะมาให้หยัง จะมาคุมงาน
เข้าบ้านบ่ได้
โอ้ เข้าเฮือนบ่ได้
บ่แม่นนี่ เข้านี่บ่ได้นะ รถค่ะ
เราจะเบิ่ง เพราะที่จริงแล้วก็ไปได้ เข้าพุ่นก็ได้
จะได้รถเรา
เด้
แล้วจะเมือบ่ได้ เจ้าก็เมือทางนั้นก็ได้ เจ้าเมือทางนั้นก็ได้ ได้เด้ค่ะเด้
เราบ่เคย
เด้ค่ะ เด้ค่ะ ทางเมือบ้านเจ้าค่ะเด้ค่ะ เด้ท้ายรถนะ เมือฮอดเฮือนเจ้าเลยนะเจ้า เออ เฮ็ดคือเด็กน้อย อยากเห็นรถแมคโครไหมแนะ เออ บ่เคยเห็นตอนยังน้อยค่ะ
เอาที่แล้วมันพูดอะไร โอ้ เรื่องน้อย
โอ้ มันอยู่เขตทางเนาะ
ต้นเนี่ย ไผสิได้มาตัดอันนี้ หรือมานำเขาหั่นบ่
ก็เราก็บ่จัก
ย่านบ่ฮู้จัก ขับออกมายืนค้ำแอวเบิ่งแต่หึง
ค้ำแอวแล้วมานำทางมา
บ่
คือสีเทื่อละลายแท้
โอ้
กินจะข้าวเดียวกัน กินจักคน
เนาะ
ถนนสิเฮาออกมาฮอดพี้ พี่น้องเอ้ย จ้า พี่น้อง ถนนเราจะขยายจากตรงนู้น ตรงหลักตรงนู้นนะ ข้ามมาฮอดพี้ละค่ะ
เนาะ เอา
ก็เข้าใจ
ข้ามมาฮอดพี้
เออ เขาก็เอาไทยเดียวนี่ละ มันหักสิได้เป็นย้อนคะแนนเดียวเฮาอยู่บอกนะ ก็แล้วแต่
เดี๋ยวหมอเขามาตรวจสิ เชือก เชือกน้อย เอาเชือกใหญ่สิ ระวังนะ มันหลุดตุบลงนะ เออ ตาย
เออ อ๋อ เขาสิดึงลงเลยแล้วนี่ ได้ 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 ฝากเงิน เออ มา
ไม้มันจะไม่กระเด็นมาหาเราเหรอ
ถ้าเอาน้ำส้มมาก็ได้
9 49
เอาน้ำส้มมาก็ได้ เอาน้ำเดียวก็ได้ โอ้
โห ผู้จัดการมาบอกฮอดเฮาติ
เขาจะดึงมาทางนี้เหรอ
เขาดึงมาทางนี้นะ ไปนะ
เอาหม้อควบนี่ เอาหม้อนี่ควบ เอาหม้อนี่ควบ แล้วก็จะเอาออกมาพี่ มาพี่ มาพี่ มาแม่ มาไกลๆ นี่ มาแล้วแม่อีเบ้
มาจากแล้วนี่
มาแม่มาพี่ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เขาบ่ได้เอาลงมาต้น เอาลงแต่ปลายมัน
โอ้ย เขาก็ตัดลงมาละน้อยง่ายเอ้ย ผู้ใดละไปตัดลงหมด มันขวางลำโพง ไม่บ่ได้
โอ้ มันอันนี้มัน
ค่าสายไฟเข้าใจไหม
เจ๊ อันนั้นเนี่ยมาเสย เอา เอา
โอ้ โอ้ย มาเฮ็ดหยังอะนะ เขาตันทางอยู่ โอ้ย
สมาชิกเฮา สมาชิกเฮา
เขาตันทางอยู่ก็ยังมาเต็ก
เจ้าได้เสียเงินเจ้านะ
โอ้ย
มาอยู่ เอามาเฮ็ดหยัง ลงไปแล้วแม่ ลงไปกันหมด
มาเลย มาเร็วๆ โอ้ย
โอ้ย อุกอัง
อู้ย ลุงเอ้ย
อยู่ อย่าเผามา
เอา เอา เอา
ป้า
ป้า ปิดทางยังมาเต็ก
ป้า แม่
โอ้
เอาอันนั้น
โอ้ย
ป้า
โอ้
เอาอันนั้น
โอ้ย โอ้ย เราก็เกือบ
แล้ว
โอ้ เราก็เกือบตก โอ้ย
พ่อใหญ่ อันนี้กาเขาบ่ให้ขับมา
เขาปิดทางอยู่คือมาเต็ก อันนั้นเราก็เกือบตกกับอีตานั่นก็ดี
เจ็บตีก็บ่ได้มีมา
นี่เราก็เห็น
เราเกือบตกเมื่อกี้หันน่ะ ก้นเรา เราล้มกับก้นกระถางใส่น่ะ โอ้
บ่
อีตาตัวตัดน่ะก็เกือบตก
มันขาดบ่ขาด
บ่
เอ๊ะ มาโกนโกน
เออ มันเองก็